บ่ายวันอาทิตย์อันแสนเกียจคร้าน สำรวยกำลังนอนเอกเขนกบนโซฟาตัวโปรด ดูทีวีอย่างมีความสุข เสียงแอร์เย็นฉ่ำพัดโชยเบาๆ กล่อมให้แทบหลับ ทันใดนั้น สมศรีภรรยาสุดแซ่บเดินถือตะกร้าผ้าใบโตเข้ามา พร้อมคำสั่งเด็ดขาด พี่รวยไปซักผ้าที่ร้านสะดวกซักหน้าปากซอยให้หน่อย วันนี้ขี้เกียจซัก สำรวยหรี่ตามองแบบงงๆ พร้อมเสียงครางอืมในลำคอ อ้าว แล้วจะไปซักถึงร้านทำไมอะที่รัก บ้านเราก็มีเครื่องซักผ้านี่นา สมศรีกอดอก หรี่ตาใส่ บอกว่าขี้เกียจไงเล่า ไปเถอะ เดี๋ยวผ้ามันจะเหม็นอับ สำรวยถอนหายใจอย่างพ่ายแพ้ ยืนขึ้นอย่างไม่เต็มใจ แบกตะกร้าผ้าพะรุงพะรัง พร้อมคว้ากะละมังพลาสติกคู่ใจ และผงซักฟอกซองเล็กๆ ติดมือออกไป ที่ร้านสะดวกซักหน้าปากซอย เสียงเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมดังกระหึ่ม กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มลอยโชยมาเบาๆ สำรวยยืนจ้องเครื่องซักผ้าฝาหน้าเรียงเป็นตับ สีหน้าฉงนปนสับสน ก่อนจะพยักหน้าเหมือนตัดสินใจได้ แล้วก็หย่อนกะละมังลงกลางร้าน ต่อหน้านักศึกษากับชาวบ้านที่มาใช้บริการ สำรวยค่อยๆ เทผ้าลงกะละมังแบบทุลักทุเล เทน้ำจากตู้กดลงไป แล้วเริ่มขยี้พร้อมบ่นพึมพำไปด้วย บ้านก็มีเครื่องซักผ้าแท้ๆ จะให้มาลำบากลำบนแบบนี้ทำไมกันฟระ เมื่อยก็เมื่อย ร้อนก็ร้อน คนรอบข้างเริ่มหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย บางคนอมยิ้ม บางคนหัวเราะเบาๆ สำรวยไม่สน ใช้มือขยี้ผ้าอย่างตั้งใจ เนี่ย ต้องมานั่งซักเองกลางร้านแบบนี้ บ้านเราก็มี จะให้มาซักที่ร้านทำไมกันนะ ในขณะที่สำรวยกำลังขยี้ผ้าในกะละมังอย่างเอาเป็นเอาตาย เสียงหัวเราะคิกคักเริ่มดังขึ้นจากมุมร้าน มีนักศึกษาคนหนึ่งแอบถ่ายคลิป แล้วโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่น พ่อบ้านยุคใหม่ ซักมือกลางร้านสะดวกซัก #ทำไมไม่ใช้เครื่อง คลิปกระจายไวราวฟ้าผ่า และในเวลาไม่ถึง 10 นาที สมศรีก็โผล่มาหน้าร้าน พรวดเข้ามาพร้อมใบหน้าบึ้งตึง ท่ามกลางสายตาคนในร้าน ไอ้รวย เสียงแหลมกระแทกหัวใจสำรวยเต็มๆ เขาชะงัก มือค้างอยู่ในกะละมังทันที ไอ้รวย มึงนี่โง่อีกแล้วนะ กูบอกให้เอาผ้ามาซักเครื่องที่ร้าน ไม่ใช่ให้มึงหอบกะละมังมาซักมืออยู่กลางร้านแบบนี้ สำรวยหน้าเหวอ เหลียวซ้ายแลขวา เห็นคนแอบถ่ายอยู่เพียบ อ้าว ก็นึกว่ามึงอยากได้บรรยากาศใหม่ไง นี่ก็จัดเต็มเลย จัดบ้านพ่อมึงสิ ลุกเลย กลับบ้าน สำรวยยกกะละมังขึ้นมาถือ น้ำหกเรี่ยราดเต็มพื้น เดินตามเมียออกจากร้านอย่างเงียบๆ พร้อมเสียงหัวเราะไล่หลังจากคนทั้งร้าน นักศึกษาคนหนึ่งแอบถ่ายคลิป แล้วโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่น พ่อบ้านใจกล้า แต่ไม่กล้าขัดเมีย